สวัสดีครับวันนี้อยู่กับไอทิว Channel นะครับทุกคนนะวันนี้เราก็ เวฟ หกเจ็ดชักเจ็ดแล้วก็จอดมาเป็นแบบเกือบเดือนแล้วนะครับทุกคนนะวันนี้จะมาตาจะติดเปล่าวะ ทวนว่าติดปะติดเม้นมาติดเม้นหนึ่งไม่ติดเม้นสองนะพามาดู เอาจริงนะแม่งโคตรคิดถึงทรงลุงเลย แบบ ทรงลุงแบบ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยทรงลุงอะทรงลุงมันดูแบบว่าแบบ แข็งแรงเนี้ยเคนเหมาะกับตัวพี่ไหม
ใช่พี่ เหมาะพี่
เออพี่ตัวใหญ่ไงมันจะเหมาะอันนี้แบบตัวเล็กมันก็ดูดิ เวลาคอมมันก็แบบเหลือหน่อยเดียวอะ เนี่ย นะ
ใช่พี่
ลดเหลือหน่อยเดียว ใช่ไหม
ครับ
ถ้าทรงลุงแล้วก็จะแบบอุ้ยแบบรู้สึกใหญ่หน่อยฮะ อันนี้ก็มาดู โดยรวมโดยประกอบนะครับผมถ้าเกิดเรากลับจะกลับเป็นทรงลุงมันก็แบบ ยากและอีกเยอะ อะไรเก่าก็ไปใส่อันนู้นไปพามาดู ดีมดีมดีมดู นี่ สวิงอาร์ม น็อตเนิร์ดอะไรก็มาใส่นี่หมดเลยล้อนี่อันนี้เป็นล้อทรงลุงนะ ก็มาใส่ดีหมดแล้วอันนี้ล้อเครื่องนะครับล้อแบบ อ่า เตาะพี่ฝ้ายไงให้ได้เครื่องใครมีเครื่อง เอ็ม เอ็ก คอมเมนต์มาหน่อยนะครับเนี่ยทรงลุงก็มาอยู่ที่แบบอยู่ที่ดีหมดแล้วก็ยกชุดมาเลยนะครับผมเนี่ย ยกสวิงอาร์มมาเลยแล้วก็ล้อหน้าเนี่ยยกมาเลยเบรกเบิกยกมาเลยนะอันนี้ใส่เครื่องก็ขี่ได้แล้วนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูหกเจ็ดเรา แปดห้ายังไม่ได้เอาออกมาโอ้โห มันสตาร์ทไม่หวัดไม่ไหววะ นะทุกคน เดี๋ยว แต่มันก็แบบว่าดูแบบสวยดีนะ ดูว่าเป็นทรงวัยรุ่นดี นะครับเนี่ยทรงวัยรุ่นดีนะครับ ลายก็เป็นเอกลักษณ์ อันนี้ยางก็ช่างบอมก็เปลี่ยนให้ใหม่มาดูใกล้ครับมาดูใกล้นี่ อันนี้ยางช่างบอมเปลี่ยนให้ใหม่ตอนตอนที่ไปแข่งหกเจ็ดหกเจ็ดไงมันก็ออกหนึบๆหน่อยนะ เนี่ยยางเนี่ย ยางดีนะทุกคนนะ แล้วก็หูลายดูเป็นไง หกเจ็ดชักเจ็ดมันก็ถามว่าต่างจากหกหกชักห้าไหมก็ต่างขึ้นมาต่างต่างกันมาเยอะนะครับ อันเก่าเป็นทรงลุงหกหกชักห้าไงทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดูรอบๆเล่นๆไปก่อนนะครับทุกคนอ้อ คนที่ถามว่า อยากเห็นรถพี่ทิวเออพี่แต่งอะไรไว้บ้างนี่บางคนยังไม่เห็นนะ อันนี้จานเหมือนเดิม ไม่รู้จานเทียมมาติดรถมาแต่แรกนะครับอันนี้ปั๊มเปลี่ยนใหม่ เอ็ม เอฟ แซด แท้นะนี่สายเสย ก็มีแค่นี้ครับนี่ฝาทากะ กล่องก็อาทากะหกเจ็ดเจ็ดไง แล้วปั๊มบนลัมโบ้ฐานดำนี่ มีอะไรวะ ไม่มีอะไรแล้วท่อช่างบอม ก็รวมๆก็แค่นี้ครับผมแค่นี้ก็หล่อแล้วหล่อไหมเม้นมานะครับต่อไปเราจะลองติดดูนะครับผมว่า มันจะติดอยู่เปล่า มาฟังเสียงก่อนแต่หัวฉีดดังแรงนี่แสดงว่าใช้ได้ เดี๋ยวเช็คแบตก่อนเช็คแบตก่อนนี่ครับ นี่ที่พกไดเกียวไม่ใช่อะไรนะจะมาใส่คันนู้น นะนี่เดี๋ยวดูแบตก่อน เช็คแบตก่อนนี่อันนี้เช็คแบตได้เลยนะ นี่โอ้แบตเต็ม จอดไว้ตั้งนานนะครับแบตเต็มเอาเรื่องจัด นะ แบตเต็มก็แสดงว่าติด นะติดเดี๋ยวเราลองฟังเสียงเขาฉีดกัน โอ้ฉีดแรง เป็นไงวัยรุ่นเป็นไงวัยรุ่นฮะ ทดสอบรอยยางดำหน่อย อยู่สนามตึกเล็กเนี่ย เอาเลย เป็นไงครับก็ของปากของคอนะ เอาไว้ไปเล่นๆดูโอ้โหยางน้ำปี๊ดเป็นไงโอ้โหยางน้ำปี๊ด ก็ไอทิวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ